เพื่อนก็ไม่แกว่ามีเสื้อแดงเสื้อเหลือง ไม่ใช่ก็เตียมัวเตียรบกันอยู่พันนี้ นี่บ้านเราเมืองนี้ เห็นไหม ไม่ใช่ก้าวพ้นคนคนเดียวเตีย กูอย่าแหลง คืนนี้ออกอากาศเดี๋ยวนะ ว่าอีต้องขึ้นศาลมากว่าไปขึ้นไปเอาตังค์ ค่าถ่ายทำ VCD เห็นไหม มั่วจริง แหลงยาก เพราะบ้านนี้เมืองนี้เรากูแลหนัก เพราะว่าแผ่นซีดีนี้ต่อไปก็ต้องออกไปทางเคเบิลทีวี ต้องออกไปทางสถานีวิทยุช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์นครศรีธรรมราช เราก็ไม่อยากจะฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แต่แลหนักใจ นักการเมืองเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วไอ้หนุ่ย แล้วเป็นอะไร เป็นนักโกงเมือง เป็นนักกินเมือง อยู่บ้านเราถือพรหมวิหารสี่เหมือนท่านช้อยวัดภูเขาดินว่า เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พอนั่งสภาอยู่ทำเนียบมึงแล เปลี่ยนปลามปน เปลี่ยนเป็นอะไรไอ้เท่ง เปลี่ยนจากพรหมวิหารสี่เป็นพรหมวินาศสี พรหมวินาศสีคืออะไรวะ กูไม่เคยได้ยิน อย่าว่าแต่มึง หนูผู้ใหญ่โสภณ ชุติมาศนำไหว้พระทุกวันยังไม่รู้เลย ว่าพรหมวินาศสีคืออะไร แต่กูไปถามไอ้น้องรงคนขับรถท่านช้อยแล้ว ไอ้น้องรงมันบอกกู บอกมึงว่าพรือ ว่าพรหมวินาศสีก็พวกนักการเมืองชั้นเลว หนึ่ง บ้าอำนาจ สอง ฉ้อราษฎร์บังหลวง สาม หลอกลวงลูกน้อง สี่ ยกย่องคนเลว นี่พรหมวินาศสี แล้วบ้านเมืองเรามีแต่ตายกับตาย มึงเห็นไหม ตอนนี้สินค้าต่างๆ ขึ้นหมด ตังค์ 200 ไปหลาดเดินหน้าสองทีสูญ ไม่จะได้ไรหลบกลับบ้าน จนกันทุกหลังคาเรือนแล้ว นี่จนๆ พันนี้ สมมุติว่ามึงไปหลาดท่ายางนี่ มึงไปถึงพบตังค์สักล้านนี่ มึงอีทำไอ้ไหร
ไอ้ไหรก็เท่ง กูได้ยินไม่ค่อยถนัด
ว่าจนๆ พันนี้นี่ มึงไปถึงหลาดท่ายาง สมมุติว่ามึงพบตังค์ล้าน มึงทำพรือ
กูอันพบตังค์ล้านถือว่าคล่องครันนี่ สิ่งแรกที่กูอยากจะทำอยากจะสร้างนั่นก็คือบ้าน เพราะที่อยู่ทุกวันนี้ไม่รู้ของที่ร้างว่าคอกหมูเขา สร้างแต่สัก 500,000 พรือ ไหนๆ ก็ได้มาตั้งล้าน 500,000 ก็พอได้อยู่แล้วกูว่า เหลือ 500,000 นู้ก็ฝากธนาคารกินดอก ไม่ต้องกินดอกแล้ว อย่ามากันคล่องพบแล้วก็จำได้แล้ว ขึ้นบ้านใหม่เสียเลยนี่ บ้านเสร็จแล้วขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ กับข้าวกับปลาจัดมาเต็มที่ มึงกินเลย งานนี้ โอ้ กับข้าวขนาดงานศพพระมึงเลย กับข้าวเหมือนกับงานแต่งงาน มีครบเม็ด มึงเลยทุกอย่างเลย แล้วกูชอบไอ้ไรโจร ไอ้น้ำบูดูอันนี้ จริง โอ้ ข้าวยำก็มี น้ำบูดูก็ยัง ผัดหมี่ก็มี แกงต้ม แกงจืด แกงผัด สารพัดแกง แล้วงานจัด 19 คืนมึงเลย แต่ละคืนข้าวสารสามสอบ สามสอบ จริง นี่มากันด้วยความศรัทธา มึงคิดเลย ถึงงานแต่งงานเขาก็จัดกันใหญ่ ของกูขึ้นบ้านใหม่จัดไม่ต้องให้ใหญ่แรง คิดว่าให้พวกเพื่อนได้มากินข้าวกัน เน้นหนักในเรื่องของความสุขความบันเทิง ใครต้องการแลโนรา กูพาไข่เหลี่ยม โนราไข่เหลี่ยม สุดยอดโนรา วังนี้ดัง โนราไข่เหลี่ยม ท่านช่วยเจ้าวัด วัดภูเขาดินชอบนัก โนราไข่เหลี่ยม ตอนนี้หนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรม หมดสัญญากับศรีวิชัยโชว์แล้ว ไม่ต้องขึ้นเวทีแล้ว ศรีวิชัยโชว์ กูพามาในงานกูกัน โบนี้ว่ารำวงเวียนครกเอากันเว้อ กูพาศรีนาโพธิ์มาจากทุ่งสง หนุกกันในร้อย